มาโอเคครับก็สวัสดีนะครับมึงอยู่ทีมกูมาโอเคไอ้เหี้ยทีมมึงมิงจิ้มหาย <laughs> โอเควันนี้เราก็อยู่กับ SkyGiants นะครับใน
กูเล่นไม่เป็น
อี พี ที่สามมาแล้วนะครับผมใช่ไหมไม่ใช่ไม่รู้
เบนเบนสอนวิธีเล่นนะเบน
มาเล่นมันขุด diamond ขุด diamond ก็จะได้ ชุด diamond ชุดจำพวก diamond อะชุดแล้วก็เครื่องมืออะไรต่างๆ diamond
ขุดขุดทองขุดขุดทองเงี้ย
ทองมันจะได้ไอ ของสุ่ม เหล็กมันก็ได้ของสุ่มแล้วบล็อกทองมันก็จะเป็น เงินตังเอาไว้ซื้อของ ทางที่ดีมึงขุดบล็อก diamond อะโหดสุดอะ
อ๋อ
ถ้ามึงเล่นสายเวลไอสาย enchant มึงก็ไปขุด emerald ด้วยก็ได้เอาไว้ทำเวล แล้วของเนี่ยมันหมดวะบ่นมากกันไปนั่นเนี่ย ก็ไม่ได้ของเลยให้กูหน่อย สำหรับกูนี่ต้องสาย emerald
สายนี้ก็ต้องหูดละเดี๋ยว สายนี้ก็อยู่ไม่ได้
กูขอภาวนาอย่างเดียวไม่อยากแพ้กูขี้เกียจอัดใหม่
เบนเบนเบน
<laughs> ฮะ
ด่านนี้ต้องเชิญใจแอนมาเบน
ทำไม เดี๋ยวไปตาไปไหน
อืมโนบิตะไปไหนวะ
<laughs> ห้อง ไอ้มันขูดของกูไปหมดเลย ตอนนี้ผมได้แค่เวลสองเองทุกทีจะได้เวลเยอะละ มาไม่ทันนะ
เดมอนเดมอนเป็นหมดวะ
หมดแล้วเดี๋ยวมันมีตรงกลางอีกตรงกลางยังไม่เปิดเปิดละ กูจะบอกไว้
ตี
มันไอ้ใจแอนนี่มันไม่เหมือนกับเบสวอลนะคือถ้าใจแอนมึงตายปุ๊บมึงก็คือมึงตายหมดทีมเลย บอกแล้วมันโหด <laughs> โลกนี้มันช่างโหดร้ายมึงไปตรงกลางกูปะ
เกินไป
ข้างนอกก็มีนะ ด่านนี้มันเล่นยากเนาะไม่น่ามันเล่นด่านนี้เลย
เนี่ย ซับซ้อนวะกูยังเล่นไม่เป็นกูอยากกูอยากเล่นด่านเลยที่มึงเล่นน่ะ
เออด่านนี้มันเล่นยาก
หัวเยอะเลย
ด่านไหนวะ
มึงเพิ่งลงคลิปไปมานาน
เพิ่งลง เพิ่งลงนั้นน่ะ
นี่
ไปตรงกลางไป
ด่านตรงนี้ตรงไข่ปะดงไข่
ตรงกลางอะตรงกลางอะมันมีของเว้ย
บ้าน
มาตรงกลางเลยกูอยู่ตรงกลางเนี่ย
ลาพิษนี่มันอะไรวะมันให้อะไรวะ ให้ยา
ลาพีชนี่มันเป็นพวกยามึงอย่าไปขุดไอ redstone นะมันจะดูดพลังมึง
ทำไม
มันจะเพิ่มหัวใจกับลดหัวใจมึงอะ ถ้ามึงโชคดีมึงก็เพิ่มหัวใจมึงอีกช่วงอีกอีกช่องหนึ่งถ้ามึงโชคร้ายมันก็จะลดหัวใจมึง ลดลดจนมึงตายอะ เออ
เล็กตั้งก็เกิดใหม่
บอกบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมึงตายของไม่ตกแค่นั้นแหละ
อืม
นี่
เนี่ยกูกูต้องการอย่างนี้แหละ
<laughs> กูจะได้ไปบูได้ <laughs> ขี้เกียจฟาร์มของใหม่ เจ๊กูบ่นมาเยอะแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยโดนถ่วงน้ำหนักอีก
มึงขุดซ้ำเลยก็ได้มันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้ไอ้ไอ้มาลอ
กูไม่รู้กูพูดหมดละ
ไอ้ redstone อะไร lapis อะ มากลางกูไป
อุ้ยกูโดนตี
มึงอย่าให้
หำ
มึงอย่าให้ใจแอนเราโดนตีนะเว้ย คุ้มกันดีๆ
ดูกูดูมันมาเป็น
เหรอ
หรือเปล่า
แป๊บนึง กูขอฟาร์ม เวลก่อน
มึงได้ diamond แล้วเหรอเป็น
ฟาร์มเวลตรงกลางเนี่ย
ไอ สีไอสีแล้ววะสีสี สีชมพูสีชมพูสีเราเนี่ยว่ะสี เนี่ยสีแดง
ทีมเรารู้สึกว่ามีเยอะสุดนะหรือเปล่า มึงทำเวลก็ได้
เป็นอยู่
ฮะ
เป็นอยู่เนี่ยเป็นโอ้โห ชุดโหดว่ะ เฮ้ยมืด
ไหนมามึงอยู่ไหน เอามึงเอาไปอ่ะ กูขุดมาเยอะ โอเคครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่ใน
ไปซื้อเอาก็ได้เอ็น พีซีในฐานเราอะ
อี พี หน้าครับบาย พร้อมบุกยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่โหดเลยเว้ยนะ
พร้อมบุกหรือยังถามกูก่อนเนี่ย
กูยังกูยังเล่นไม่เป็นเลยตอนนี้
เดี๋ยวก่อนกูขอ enchant ของก่อน จะบอกไว้ที่ enchant ด่านนี้มันอยู่ไหนวะกูลืม อุ้ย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 อ๋อ อีกอย่างหนึ่งมันมีไอ้ monster อยู่ตรงกลางมึงไปตีมันจะได้เอฟเฟกต์
เป็นเป็นไอไอไอที่ดังเต้งเต้งนี่อยู่ไหนวะเป็น
มึงมีที่ enchant เหรอ
หืม
ที่ enchant อ่ะ
กูเห็นกูเห็นอยู่ตรงกลางว่ะพี่
ไม่มันมีคนเอาขโมยไปแล้วอ่ะ ที่จริงจะอยู่ตรงเนี้ย มึงอยู่ไหนมึงกลับฐานเหรอ ที่ enchant ไปไหนวะ เรียกมาหาที่ enchant เนี่ยมันมีคนขโมยไปแล้วอ่ะตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยใครมาโต้ไปแดกวะ เหมือนกับกูอยู่คนเดียวตอนนี้ มันทำไมมึงเงียบเหงาวะ โอเคโอเคมีคนทักทายมาแล้ว มาไหมเนี่ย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 
ของเยอะแม่งอยากจะทิ้งมากเลยวันนี้
มันก็ทิ้งดิ นั่นน่ะ enchant ไม่มีมันใครไปเก็บไปหมดวะ ใครมาเก็บที่ enchant ไปวะเดี๋ยวก่อน อย่าให้กูรู้ น้ำเงินโดนบุกว่ะ
เดี๋ยวก็ไปสีเราต่อ
เดี๋ยวก่อนกูจะไปปล้นที่ enchant คืนก่อน ภารกิจนี้มันช่างยิ่งใหญ่นัก โอเคช่วยมันกัน
อืมอยากได้นาโน
ช่วยมันกัน กูจะเอากูจะแย่งผลงานมึง ไอ้เหี้ยมันแฮกว่ะ กูเจอสีเขียวมันแฮกว่ะ
อืม
เป๊ะเป๊ะเราต้องรีบละ เราต้องรีบไฟสีเขียวละ
นั่นกูว่าแล้วไง
สีเขียวมันแฮกกูเจอมันแฮกเนี่ย โอเคกูต้องไปสีเขียวละ ที่ช้างก็ไม่มีเนี่ยทำไงดีวะ
เออนั่นถ้าไม่ดีอินชากูไม่ว่าเลย
ก่อน กูไปสีเขียวกัน เหี้ยน้ำเงินอยู่ฝั่งนู้นชิบหายแล้ว มันคงไม่มาฐานเรามั้ง
ไม่ถึง
ตีมันไม่เข้าเลยกูบอกมาก่อนละ ที่ช้างไปไหนวะ
กูมาตกอีก
กูอยากได้ที่ชาร์จเลยเนี่ยมันมีคนเก็บหมดเลย
สีแล้วสีเขียวแห้งเหรอ
เออสีเขียวแฮก
อู้มีคนใจดี
สีเหลืองครับมีที่ชาร์จบอก ค่อยมาที่ชาร์จเจ้าหน่อย เขียวไม่มีว่ะ ช่วยเพื่อน อุ้ยเป้เป้เป้ดูฐานด้วย
อืม
มีคนตีฐานเราอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ
มันพิมพ์ยังไงไม่รู้อ่ะมันจะกลับฐานอ่ะมีคนตีฐานเราอ่ะเป้เป้มึงฐานดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกู
ไอ้เหี้ยกูก็มีดาบ diamond กูไม่ใช้เนาะ
ปืดแฮกแมวเป็น
เหรอ ชิบหายละ ตีได้ไหมตีตีมันเข้าไหม อ๋อตายเปล่า มึงคายได้เดี๋ยวกูไปนั่นก่อน สีเขียวเขียวนี่นะวะเขียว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 
เขียวห้ามาเขียวมา บอกแฮกมา
เลยเลยเลยกูไปตีฐานมันก่อน มึงกันไว้กันไว้ ฐานมันเหลือแค่สิบเอ็ดเอง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคถ่วงเวลาไว้เพื่อน เราจะสู้เพื่อเพื่อนเอง
หืมหืมอึดชิบหาย
เร็ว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 ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
อึดชิบหาย
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
เป็นเป็นเป็นเร็วเร็วเร็ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค ดับแล้วใช่ไหม
เกือบตายอันนี้กู
ไอ้มันอยู่อะ
เกือบตาย
สอง อี พีกูผ่านมานี่โอ้โห ไม่ได้ค่อยบูเลย
โอ้ยเหี้ยเกือบตายสมูดู
มันก็เยอะกว่าสีส้มอะมึงดูสีส้มเหลือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง สีเราเหลือตั้งสี่สิบกว่า แล้วมีคนเยอะกว่าวินแน่นอนเป๊ะ เดี๋ยวก่อน
แน่นอนมีกูทั้งคน
เหลือ มึงทำผลงานอะไรบ้าง
คือช่วยทีมไง
เหรอ
<laughs>
ช่วยขัดขวางไม่ให้มันตี
ใช่
เป๊ะเป๊ะเป๊ะอีกแล้วมาอีกแล้วนะมึงดูดิ นั่นน่ะ
ดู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 กูอยู่ล่างไง ไอ้ส้มแมวอ่ะ
เหรอ กันกันกันเป๊ะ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 ไปดูสีดิ มึงอย่าพึ่งเดี๋ยวมึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูต้องบินก่อนกูต้องบินก่อน
ตาย มันตายแล้วเบนเอ้ย
เดี๋ยวก่อนกูก็มาถามมันเนี่ย
เอ็น พีซี อยู่ไหนวะเบน
กูไม่ได้เอนชาร์เลยนะเนี่ยเออตายแล้ว มันเหลือสิบสองเราเหลือสิบเก้าไอ้เหี้ยสูสี
เบนเบน เอ็น พี ซี อยู่ไหนกูต้องการชุดตอนนี้
มึงต้องการชุดอะไรมึง มึงดู ดูต้องการชุดอะไรมึงไปแลกของดิ
เนี่ย เอ็น พี ซี อยู่ไหนวะ
เอ็ม ซี อยู่ในข้างในอ่ะ ไอ้เหี้ยชิบหายละสิบกับสิบเก้า อาจจะวิ่งมันมา
ข้างในไหน ข้างในไหนวะ
มา มากูเฝ้ามึงละอุ้ยยังมีหนู
ดาบกูไม่โหดเฉยๆนะเป็นนะ
เออไปลงไป
เฮ้ยจะเกมแล้วเป็นเร็วเร็วเร็ว
ก่อนมันมาว่ะ ไอ้เหี้ยไอ้นี้มันค้าง <laughs> มันค้างหรือเน็ตกูหลุดวะไม่ใช่ กระโดดข้ามหัวแบบดิจิตอลเนอะ
เฮ้ยเฮ้ย จะตายละ
โอ้โห
ชนะวะ
วินว่ะวินว่ะ <laughs> มันมันมัน
เกม เกมนี้เร็วเกิน
โอเคโอเคเล่นต่อเล่นต่อเพราะไอ้เป้มันยังเอาวะเล่นนี่ไม่เคยเป็น โอเคเด็กใหม่เด็กใหม่ฝึกเด็กใหม่โอเคครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยก็แล้วกันนะฮะคอมเมนต์ด้วยกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับผม